ไม่ถูก อร่อยไหมมีนา
อร่อย
อร่อยเนาะ
เก็บปากเลย
อืม
เออเต็มปากเลยเนาะลูกเนาะเจ๊โคกอร่อยไหมครับ อร่อยเนาะ
อร่อย
อร่อย
อร่อยครับสิ
อุ้ยอร่อยเนาะลูกเนาะอร่อยครับ แป๊บซี่อร่อยไหมครับ
อร่อย
อร่อยเนาะมีนาเนาะแป๊บซี่ก็อร่อยเนาะ
อ่ะสองชิ้นเลยเด้อ
เนี่ย
ยุงก็กัด
ครับปากไม่ได้หรอก
ยุงลุ่มๆเลย
ยุงเยอะ
อย่าให้หกนะ
อย่าให้หกนะลูก
ไป
เป็นไฟกินจ้ะลูกกินจ้ะ
เป็นไฟลูกเป็นไฟลูกกินแต่ลูกเป็นไฟ
ไอ้ เด็กอะ
กินเลยลูกใส่ปากเลยลูก เป็นไฟ
ได้
เป็นไฟ
แล้วก็เป็นไหนไม่รู้
สองนาที
ไอ้ป้อง
อืมอย่าไปปีนตรงนั้นลงมาลูก
ลงมาลูก
เดี๋ยวของยายวินหัก
นี่มากินมาเร็วนี่มากินไก่ KFC ด้วยลูกเร็ว เร็ว
พอแล้ว
เนี่ย อิ่มแล้วเหรอลูก
อย่าง
ยังไปกินเร็ว เนี่ยมากินลูกอ่ะ
กินกันเลย
เออ
อืม
อร่อยลูก
ยายพอแค่นี้อิ่มแล้ว
เรายังไม่อิ่มเหรอ
อืมชิ้นเดียวก็อิ่มแล้ว
เราไม่อิ่มไม่ขึ้น
ยุงพี่ลึก
ยุงเยอะ
โอ๊ย ไม่กินแล้วอ่ะ